เอานะผมเปิดไฟหรี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองตีไฟเลี้ยวขวาให้ดูนะ กระพริบเห็นไหมครับ อ่าเอาผมเปิดไฟหรี่นะ ไม่เป็นไรสังเกตดูนะครับไฟหน้าในโคมไฟติดแล้วเห็นไหม เนี่ยไฟหรี่ในโคมไฟเห็นไหมติดนะ ไฟที่แก้มติดนะ ผมตีไฟเลี้ยวนะ เห็นไหมไฟกระพริบพร้อมกันนะครับเนี่ยไฟเลี้ยวข้างบนกับไฟที่แก้มกระพริบพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าอันนี้ติดอันนี้ดับนะไม่ได้สลับนะนี่ผมทำให้กล่องมันกระพริบพร้อมกันเพราะฉะนั้นสามารถใส่หลอด แอล อี ดี ได้นะครับอ่ะตีคืน ไฟดับแล้วมันก็จะกลับมาเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมเห็นไหม ปิด เราจะถอดไฟแก้มออกมาก่อนนะครับรุ่นนี้ ไอไอ Vios Yaris รุ่นนี้ไฟมันถอดหลอดไม่ได้นะครับผมเลยแนะนำลูกค้าว่า ให้ไปหาโคมที่มันเป็น แอล อี ดี มาใส่เพราะว่ามันจะร้อน คืออย่างที่บอกครับเขาดีไซน์มาให้เป็นไฟเลี้ยวนะเขาไม่ได้ดีไซน์ให้เป็นไฟหรี่ถ้าจะให้อยากให้มันเป็นไฟหรี่ด้วยเพราะเราต้องเปลี่ยนให้เป็น แอล อี ดี นะครับเพราะแหละหลอด แอล อี ดี มันจะไม่ร้อนเท่าหลอดไส้นะอ่ะวิธีถอด จับ ขยับดูก่อนว่ามันเลื่อนทางไหนได้ อันนี้มันเลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับเนี่ย ซึ่งเราไม่รู้นะว่ามันจะเลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนไปข้างหลังเพราะบางทีอ่ะเวลาคนใส่เขาไม่ได้ใส่คืนฝั่งเดิมนะครับเพราะว่าอันนี้มันโดนถอดมาแล้วโดนถอดมาต่อไฟที่กระจกนะครับอันนี้มันเลื่อนไปข้างหน้าได้ให้เราดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้าแล้วเราพยายามดึงตรงนี้ออก นี่หาอะไรเกี่ยวหน่อยนี่ นี่ครับแล้วก็ดันดันไปข้างหน้าออกแล้ว เห็นไหมอันนี้มันจะเป็นล็อกเด้งๆอย่างนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วออกมาเนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเขามีการต่อสายไฟขึ้นไปทางนู้นแล้วเราคลายสายไฟออกมาดูว่าเขาต่ออะไรไปบ้างนะ สิ่งที่เราต้องทำนะครับเราจะต้องลากไฟหรี่จากหน้ารถเข้ามาหนึ่งเส้นนะเพื่อที่เราจะมาต่อเอาตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมหยิบกล่องให้ของกล่องผมให้ดูก่อน กล่องผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นไหมมีใบรับประกัน นะครับส่วนสีสายไฟเนี่ย บางทีสีก็ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวมีสีแบบไหนอ่ะผมจะส่งคู่มือไปให้ด้วยพร้อมสีสายไฟที่บอกนะครับ พูดตรงๆเลยมันยังหาซื้อสายไฟเยอะๆไม่ได้นะครับเอาให้มันเป็นแบบว่าสีเดียวเป็นแบบอะไรไอ้ไอ้นี่เอาเป็นแบบว่าสีมาตรฐานอ่ะผมยังหาสายสีสายสายไฟแบบว่าขายเยอะๆไม่ได้นะเพราะมันต้องใช้สี่เส้นดำแดงอ่ะประจำอยู่แล้ว ไอ้ขาวกับเขียวเนี่ยไอ้ขาวกับฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเอาเป็นว่าสั่งไปเดี๋ยวจะมีคู่มือตามไปให้หรือว่าทวงคู่มือผมอีกทีหนึ่งว่าสายเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับอันนี้ผมอธิบายเบื้องต้นก่อน นะมีดำมีแดง มีขาวมีฟ้าเส้นหนึ่งต่อไฟหรี่นะครับเส้นหนึ่งต่อไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวคือฝั่งจากรถอีกเส้นหนึ่งต่อไฟเลี้ยวฝั่งที่โคมเราจะต้องตัดสายนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งลงกาวมาเรามาดูเดี๋ยวผมจะแทงไปต่อไฟหรี่ข้างหน้าก่อน ผมมี fish tape นะครับผมเอา fish tape แทง fish tape คืออะไร fish tape คืออุปกรณ์แทงสายไฟนะครับ ตัวเขาจะงองอเงี้ยเขาจะให้ตัวได้เวลาเราแทงเข้าไปในท่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นงาน เดินไฟบ้านแต่ผมมาใช้กับรถ เพราะว่ามันโดนรถแล้วมันไม่กัดสีรถนะครับนำสาย fish tape ไปแล้วนะผมก็จะเอาสายไฟเนี่ย แทงตามเข้าไปครับอ่ะนี่แทง fish tape มาขึ้นมาข้างบนแล้ว ชึบนะ แล้วก็เอา fish tape ออกอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าทำงานแค่ครั้งสองครั้งไม่ต้องฟิตเทสหรอกไม้แขวนเสื้อใช้ได้เหมือนกัน ไปข้างนี้เราจะต่อไฟหรี่หน้ารถก่อน ไฟหรี่อยู่ตรงนี้ นี่ไฟหรี่หน้ารถอยู่ในนี้ นี่ครับ เนี่ยอันนี้ ส่วนมากมันจะเป็นสายสีเขียวไอ้โตโยต้าโตโยต้าไฟหรี่จะหัวจะเป็นสีเขียวตรงนี้นะเดี๋ยวผมเอาสายสายเส้นเนี้ย ที่แทงมาเนี่ยแท็บเข้ากับสายไฟหรี่ก่อนคันนี้เขาเก็บมาสวยเลยห้องเครื่องเขาก็สวยเห็นไหม สายเขาก็เก็บมาดีเลยแหละ ปัญหาอยู่ที่เราแล้วทีนี้เราต้องแกะสายออกแล้วทีนี้เขารัดมาแบบเปี้ยเลยอ่ะ อ่าโอเค สายออกมาแล้วนะไอ้ปลั๊กออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปาดสีเขียวนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนปาดเดี๋ยวเราเก็บสายเข้ามาดีๆกัน อ่ะ ปอกสายไฟครับ นี่ ผมจะปอกสายสีเขียว นี่นะเราจะปอกสายสีเขียวเส้นนี้นะ อ่ะปอกละ เสร็จแล้วหาอะไรแหลมๆแทงนะครับผมมีไขควงเช็คไฟอยู่ที่ปลายมันแหลมๆเอาอะไรแหลมๆแทงก็เป็นรู นะแทงเป็นรูตรงกลางนะ นี่ เสร็จแล้วเอาสายไฟเนี่ยแทงเข้าไปในรูมันครับแล้วก็ม้วน มันจะช่วย confirm สายอีกอีกหนึ่งขั้นอีกหนึ่งชั้นนะครับว่ามันจะไม่หลุด เนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับใส่เข้าไปในโคมนะแล้วเราก็เก็บสายดีๆนะ มาครับมาเดี๋ยวเราจะต่อนะเดี๋ยวผมจะแกะไฟของกระจกออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะเส้นนี้ไฟหรี่หน้ารถนะเราลากมาแล้ว เดี๋ยวผมแกะแกะไฟแกะไฟที่กระจกออกก่อนเราจะได้ไม่งงเราแยกกันนะครับอันนี้คือไฟแก้มนะ มันจะมีสองเส้นสีเขียวเส้นนี้ไฟหรี่ ไอ้ไฟเลี้ยวสีเขียวเส้นนี้ไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมแกะดีๆก่อนมันพันกัน ตีเกลียวมาซะสีเขียวนี้ไฟเลี้ยวสีเขียวเส้นนี้ตัดทิ้งไม่ให้ตัดทิ้งเนี่ยตัดขาดตัดกลางก็เดี๋ยวเอากล่องผมใส่ส่วนเส้นเนี้ยแล้วสาย สีดำอ่ะสายกาวอ่ะแท็บเข้าไป ตัดงี้ออกก่อน ปั๊บ พอตัดออกเสร็จแล้ว ให้ดูในคู่มือนะครับผมจะบอกว่าเส้นนี้ก็คือไฟเลี้ยวฝั่งรถนะ เอาสายที่ต่อกับไฟเลี้ยวฝั่งรถเข้าเดี๋ยวผมปอกสายก่อน จับไว้ดีๆนะมันชอบหลุดเข้าไปข้างใน อันนี้คือไฟเลี้ยวฝั่งรถ นะครับ สำหรับกล่องเนี้ยกล่องที่เป็นสีแดงดำน้ำเงินขาวไฟเลี้ยวฝั่งรถคือสีขาวนะครับผมก็จะสีขาวใส่เข้าไปส่วนอันนี้มันไฟที่กระจก เราต่อคืนครับ เราต่อคืนกับฝั่งรถเพราะว่าไอ้ข้างเนี้ยกระจกบนอ่ะเราต้องการไฟที่มัน เลี้ยวปกติ เราก็ต่อนี้ขึ้นเข้าไป สีฟ้าของกล่องนี้ผมจะเขียนว่าต่อกับไฟหรี่ไฟหรี่ก็คือเส้นนี้ที่เราลากเข้าไป นะครับเราเราเส้นนี้ต่อ เส้นที่เราลากไปหน้ารถอะ สี อันนี้ไฟเลี้ยวฝั่งไฟเลี้ยวฝั่งฝั่งโคมไฟนะครับต่อกับสีแดง ผมจะผมจะเขียนว่า ไฟเลี้ยวฝั่งโคมไฟนะเราต่อกับสีแดง ส่วนเส้นสุดท้ายที่เป็นสายกาวนะครับผมจะเขียนสายกาวนะอันนี้เป็นสีดำบางอันผมก็จะเป็นสีอื่นอ่ะเอาเป็นว่าผมจะเขียนว่าสายกาวแล้วกันผ่าสายดำเส้นนี้ผ่าสายกาวเส้นนี้แล้วก็แทงแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแทงรูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็พันแต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวผมจะเอากระจกเขาใส่คืนเข้าไปด้วย ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะครับที่ไอช่องไฟเลี้ยวตรงนี้มันกว้างๆนะ ให้เอากล่องผมมาพันไว้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ยให้กล่องผมอย่างนี้นะอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ผมตัดทิ้งให้ลูกค้าก่อน อ่า นี่ถ้ารถคันไหนอ่ะที่ช่องตรงนี้มันกว้างๆใหญ่ๆหน่อยพวกวีโก้อะไรเงี้ยให้เอากล่องผมอ่ะมัดไว้อย่างนี้เลย มัดไว้อย่างเงี้ย มัดไว้อย่างนี้แล้วแทงไปให้กล่องมันอยู่อย่างนี้น้ำได้ไม่เข้านะครับแต่คันแต่รุ่นเนี้ยไม่ได้ช่องมันเล็ก เฉพาะยัดกล่องเข้าไปก็ไม่ได้ละ ไอ้ยัดกล่องเข้าไปก็ลำบากก็เดี๋ยวเรายัดกล่องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราล้วงในซุ้มนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา cable tie รัดอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างในนะครับหนวกหูรำคาญนะครับแล้วก็ เสี่ยงต่อการเสี่ยงต่อเสี่ยงต่อการที่กล่องมันจะเสียง่ายด้วยนะครับเพราะว่ามันกระแทกกันนะคือผมอะรับประกันนะหนึ่งปี ถ้ากล่องมีปัญหาผมรับประกันหนึ่งปีแต่คุณต้องถอดกล่องแล้วส่งเคมส่งกลับมาให้ผมก่อนนะครับผมถึงจะส่งส่งกล่องใหม่ๆไปให้เพราะฉะนั้นคุณต้องสองรอบนะอ่ะนี่นี่ ยัดเข้าไปก่อนเลยไม่เป็นไรเอาสายไฟเนี่ยไว้ริมๆนะครับแต่จะบอกว่าก่อนยัดนะลองก่อน นะครับไม่ติดมันจะได้แก้ไขง่ายแต่ยัดไปแล้วแก้ไขยากเดี๋ยวลองก่อนเอานะผมเปิดไฟหรี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองตีไฟเลี้ยวขวาให้ดูนะ กระพริบเห็นไหมครับ นะเอาผมผมปิดไฟเลี้ยวนะ อ่ะเราดูจากด้านหน้านะครับเราจะเห็นไฟสองดวงนะผมปิดไฟก่อนนะ อ่าเอาผมเปิดไฟหรี่นะคันนี้มันหน่วงนิดนึงเปิดไฟหรี่แล้วรอแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรสังเกตดูนะครับไฟหน้าในโคมไฟติดแล้วเห็นไหม เนี่ยไฟหรี่ในโคมไฟเห็นไหมติดนะ ไฟที่แก้มติดนะ ผมตีไฟเลี้ยวนะ เห็นไหมไฟกระพริบพร้อมกันนะครับเนี่ยไฟเลี้ยวข้างบนกับไฟที่แก้มกระพริบพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าอันนี้ติดอันนี้ดับนะไม่ได้สลับนะนี่ผมทำให้กล่องมันกระพริบพร้อมกันเพราะฉะนั้นสามารถใส่หลอด แอล อี ดี ได้นะครับอ่ะตีคืน ไฟดับแล้วมันก็จะกลับมาเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมเห็นไหม ปิด อ่ะมาเราเก็บกล่องกันครับอย่างที่ผมบอกกล่องอ่ะมันยัดเข้าไปยากเพราะว่ามันเล็กมันแคบ นี่เอาสายไฟไว้ข้างๆนะครับแล้วยัดกล่องลงไปก่อน ยัดลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราล้วง อ่ะอันนี้จำได้ไหมตอนที่เราถอดมันดันไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เด้งๆเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหน้าเราใส่เราใส่เราใส่เหลี่ยมเนี่ยเข้าไปก่อน นี่เราใส่เหลี่ยมเข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็กดลงไปนะทีนี้ไอ้กล่องหรี่เลี้ยวเนี่ยอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวล้วงซุ้มแล้วก็รัด cable tie ด้านจากด้านล่างนะครับต้องรัดนะไม่รัดเดี๋ยวมันกระแทกอย่างที่บอกเดี๋ยวพอมันกระแทกมันมีปัญหาอีกไอ้รับประกันน่ะรับประกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก แต่คุณอาจจะเสียเวลาตอนถอด อ่านี่ครับถอดคลิปตัวนี้ออกก่อน นะ กดซุ้มอย่างนี้นะ งี้ ฮึบ มันจะแข็งๆหน่อย อ้ายย่า อ่าฮะ cable tie ครับล้วงเข้าไปหากัน คำอย่างเดียวเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งกล่องไว้ไม่ให้น้ำมันเข้าอย่าให้มันหงายมันหงายเดี๋ยวน้ำมันเข้า อื้นอ่าโอเค อ่ะกดคืนเข้าไปเหมือนเดิมครับ กดซุ้มคืนเข้าไปเหมือนเดิมกิ๊บตัวเนี้ย ใส่แต่ตัวก่อนอย่าเพิ่งใส่หัวเข้าไปนะครับ แม่งใหญ่ ใส่ไม่ลง พอใส่ตัวเข้าไปเสร็จแล้วใส่หัวที่หลัง อ่ะโอเคคราวนี้แบบเรียบร้อยครับ ไฟหรี่เลี้ยว ติดตั้งเรียบร้อยนะครับไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวลูกค้าเขาจะวิ่งกลับทางนี้มาจากกรุงเทพนะครับไปเที่ยวแสมสารแล้วก็แวะมาหาผมตรงกลางทางนะก็คุยกันถูกคอดีเหมือนกันโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกล่องหรี่เลี้ยวนะ ผมมีตะกร้าอยู่ด้านล่างนะครับกดสั่งในตะกร้าด้านล่างได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เห็นอะไรไหมครับไฟดับข้างนะครับอันนี้ไฟหรี่นะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้ครับไฟหรี่แบรนด์ ไอ แอม เปิดกระโปรงครับตัวเปิดอยู่ตรงนี้นะ ลงตรงนี้
แล้วก็บิดออก บิดแล้วก็ออกมา
ไฟอย่างนี้นะครับอย่ามือจับนะพองนะผ้านะครับ หลอดไฟนะปกติแล้ว แอล อี ดี อ่ะถ้าเราใส่ไม่ตรงขั้วมันจะไม่ติดนะครับให้เราชักออกแล้วใส่ใหม่แต่อันนี้ใส่ข้างไหนก็ติดเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นะ อันนี้ติดนะเห็นไหมถอดออกหมุนอีกข้างหนึ่ง มันก็ติดเห็นไหมครับยัดเข้าไปครับ อ่ะผมพามาดูนะอันนี้ไฟหรี่นะครับเนี่ยแดงปิดไฟให้แป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้ปิดนะครับอ่ะเปิด อ่ะขอไฟหน้าครับ อ่ะนี้แบรนด์ ไอ แอม ทั้งคู่นะครับไฟหน้าก็แบรนด์ ไอ แอม สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ครับ